ค่ะทุกคนคลิปต่อเนื่องนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ที่หนึ่งเล่าที่แฟนหนึ่งอ่ะส่งคลิปมาให้หนึ่ง ตอนที่เขาเล่าเหตุการณ์เขาก็พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะเนาะเขาก็พยายามจะเล่าเหตุการณ์ว่าเจอน้องที่ เซเว่นเลยโรงเรียนอีเทคไปนิดเดียวนะคะ พิกัดชลบุรีนะคะ ก็เห็นน้องวิ่งตามเฮียก็นึกว่า น้องหมารอเจ้าของอยู่หน้าเซเว่นเขาก็มองด้วยความเอ็นดูว่าเอ๊ะน้องหมาตัวนี้น่ารักเซเว่นไม่ให้หมา ไม่ให้นำหมาเข้าอยู่แล้วเนาะเราก็เข้าใจว่าน้องก็คงรอเจ้าของอยู่แต่ทีนี้เนี่ยพอเฮียเขาซื้อของเสร็จเดินออกมาปุ๊บ หมาตัวนี้มันก็ดันวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งไปที่ถนนเลยแล้วทีนี้เขาก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ารถกระบะมาอย่างเร็วเลยแล้วก็เหยียบน้องน้องก็ชักกลางถนนร้องกลางถนนแล้วรถคันที่สองก็มาอย่างเร็วก็ ซ้ำเข้าไปอีกแต่ไอ้คันที่สองเนี่ยคือน้องดวงแข็งไปอยู่ หว่างล้อรถสองข้างก็เลยทำให้เขารอด ไม่โดนไม่เละเป็นโจ๊ก ทีนี้เนี่ยพอเฮียมองแล้วว่ามันไม่มีรถมาเร็วๆก็รีบวิ่งไปอุ้มมาก่อนไปช่วยมาก่อนแล้วด้วยความที่ณตอนนั้นตี 4อ่ะทุกคนตี 4แล้วเขาจะทำยังไงจะพาไปโรงพยาบาลไหนไอ้ตัวเองก็จะไปส่งของลูกค้าให้ทัน6 โมงเช้าเพราะไปไกล ทีนี้ก็เอาขึ้นรถมาก่อนเลยวะค่อยว่ากันแล้วก็รีบโทรมาบอกหนึ่งว่าเจอน้องหมาคือสภาพตอนนั้นน้องแบบร้องไม่หยุดแล้วทีนี้ก็หนึ่งก็เช็คอาการเบื้องต้นทำยังไงดีทำไงดีโรงพยาบาลหรือคลินิกก็ยังไม่เปิดนะคะณตอนนั้นเอายังไงดีก็เลยบอกว่าทำใจไปเถอะน้องคงโดนเหยียบแล้วก็แบบอาจจะยังไม่ตายคาที่เดี๋ยวข้างในเขาช้ำเดี๋ยวเขาก็คงเหมือนหนึ่งเคยเจอเคสอย่างเงี้ยที่หมาโดนรถเหยียบแล้วเขาก็แบบ ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็จากไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าให้เฮียทำใจเถอะ แล้วทีนี้เฮียผ่านไป2 ชั่วโมงเฮียบอกว่าหุ้ยหนึ่งเขาเหมือนจะไม่ไหวจริงๆเฮียปั๊มหัวใจค่ะทุกคนเฮียเล่าว่าปั๊มหัวใจน้องพอน้องแบบไม่ไหวจริงๆเหมือนเขาแบบหายใจเบาโรยรินแล้วก็แบบสภาพแบบอิดโรยมากเฮียปั๊มหัวใจช่วยน้องเต็มที่เขาพูดประมาณว่า เฮียทำบุญมาเยอะนะถ้าหนูมีบุญกับเฮียหนูรอดนะลูกนะอะไรของเขาเขาก็พยายามโทรแล้วก็พูดหนึ่งก็ได้ยินกับสายโทรศัพท์บอกว่า เราก็คิดในใจเฮียทำใจเถอะหนึ่งว่าเขาไม่รอดมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ณตอนเนี้ยน้องหมามาถึงหนึ่งแล้วมาถึงร้านหนึ่งอะ ดูสภาพเขาสิทุกคนอ่ะเขาอาจจะเจ็บขาหน้านะคะแต่ดูสภาพหมาที่โดนรถเหยียบแล้วชักกลางถนนแล้วก็ผ่านไป2 ชั่วโมงเฮีย CPR ให้เขาช่วยชีวิตเขาอีกรอบนึง แล้วดูสภาพเฮ้ยมันน่า จะอิดโรยกว่านี้ปะ อันนี้หนึ่งกำลังจะพาน้องไปที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายไปเอ็กซเรย์ไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างไปให้หมอเช็คให้ละเอียดนะคะคือถ้าเจ้าของเห็นจำน้องได้ติดต่อมาที่ทักมาหาหนึ่งได้เลยเพราะหนึ่งก็เปิด TikTok ตลอดเปิดเข้าไปดูตลอดอัปเดต ก็สามารถติดต่อมาหามารับน้องได้ แต่ณเบื้องต้นตอนนี้หนึ่งขอทำการช่วยเหลือน้องก่อนหนึ่งกลัวว่าข้างในเขาจะเป็นอะไร เพราะเขาเจอเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ตี 4นะคะ ณตอนนี้คือ หนึ่งออกมาแล้วมาพาน้องมาหาหมอก่อนกำลังใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ ก็พามูมูกับมีมี่มาฉีดวัคซีนประจำปีด้วย แล้วก็ดูหน้าน้องสิคะแบบเฮ้ยมันใช่เหรอวะเฮ้ยหมาโดนรถเหยียบใช่เหรอ ใช่เหรอลูกฮะ เฮียเรียกน้องว่าไอเซเว่นนะคะ <laughs> หมาตัวผู้นะคะ โอ้ยลูกเดี๋ยวแม่พาไปหาแม่หนึ่งพาไปหาหมอนะครับ ขอให้หนูรอดนะครับ ขอถ้าดวงหนูแข็งถึงขนาดมาเจอแม่หนึ่งได้เนี่ย หนูก็ต้อง โอ้ยเราต้องมีบุญวาสนาต่อกันแหละแม่ว่านะ หนูคงไม่ธรรมดาแล้วแหละ ดวงแข็งจนมาเจอกันได้เนี่ยมันแม่ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแหละมันต้องเกี่ยวกับบุญวาสนาที่ได้ทำร่วมกันมาแหละเนาะลูกเนาะ ขอให้หนูรอดนะคะไอ้เจ้าเซเว่นชื่อเซเว่นไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่พาไปหาหมอลูก